เช่น data เท่ากับ แล้วก็ตามด้วยเลข 2 ตัวของเรานะครับ สามารถแทรกไปใน LCD ได้เลยครับ ครับมาดูที่โปรแกรมต่อครับผม เราจะเขียนไปที่ 80H และ 81H นะครับผม แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับผม ก็พร้อมที่จะ compile แล้ว แต่ว่าเรามีการเรียกใช้ lcall da2 dash เข้าไป เพราะฉะนั้นเราต้องทำการ add sub โปรแกรมเข้าไปครับผม ครับผมก็ไป copy โปรแกรมย่อย da2 dash มาแล้วครับ ผมก็วางลงไป นี่ครับผม เมื่อดูจากตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เมื่อเรียก da2 dash ปุ๊บ ค่าใน pt buff จะส่งเข้า r1 จากนั้นก็ทำการเปรียบเทียบค่า ถ้าเป็น 00 นะครับ ถ้า s1 เป็น 00 ก็จะส่งค่า 30f ASCII ครับ ก็คือเลข0ครับเข้าไปใน A แล้วออกจากโปรแกรมครับผม ถ้าเป็นโปรแกรมครับผม ถ้าเป็นเลข1ก็ส่ง 31h ASCII ครับ ออกไปที่ A ครับผม จากนั้นก็คือ Data ที่ส่งออกไปนี้ที่ return กลับไปนี้ก็จะพร้อมที่จะเขียนไปที่จอ LCD ได้เลยครับ ไม่ต้องไปแก้ไขอะไร ก็จะเปรียบเทียบให้ยันถึง 9 ครับผม เดี๋ยวเราไปลอง compile ดูครับ ว่าจะเป็นยังไง
มาลุ้นกันครับ ใช้ได้ครับผม จอขึ้นมาครับ เดี๋ยวเราจะลองกดสวิตช์ดูนะครับ ปรากฏว่าหลักผิดครับผม หลักผิด เดี๋ยวเราต้องแก้ไขครับ
เมื่อเรากลับไปดูที่โปรแกรมนะครับผม ปรากฏว่าการแสดงผลนะครับ ตรงนี้เป็นหลักหน่วยครับผมนะครับ หลักหน่วยต้องไปอยู่ที่ 81H ครับ อันนี้หลัก 10 หลัก 10 นี่ต้องแสดงก่อนเพราะนั้นอยู่ที่ 80H ครับผม เรียบร้อยครับ กดเซฟไปดูผลครับ
นะครับ แก้ตัวใหม่ แก้ตัวแล้วครับ เดี๋ยวลองกดดูครับ up ครับผม ถูกต้องครับ ใช้ได้ down เคลียร์ครับ เคลียร์ โอเคเลยครับผม เดี๋ยวเราจะลองใส่คำว่าใส่อักษรไปนะครับว่า score ครับ score colon แล้วก็ตามด้วยเลขของเราครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าทำอย่างไร ลองคิดตามนะครับนะครับ
ผมก็จะใส่อักษรไป score colon แล้วก็ number ครับ number 2 ตัวของเรา ผมจะใส่ add โปรแกรมเขียนอักษรลงบน LCD นะครับคำว่า score ลงไปนะครับ ก็นี่เป็นคำสั่งเขียนตัว S ลงไปในตำแหน่งที่ 80 ครับ แล้วก็สั่งเขียน ตำแหน่งที่ 81 เขียนตัว C เข้าไปครับ 43 ASCII ครับ 82 เขียนตัว O ครับ CF ASCII 83 52 ASCII 84 45 ASCII แล้วก็ 3 AH ครับผม colon ครับ เขียนตั้งแต่ต้นโปรแกรมเลยนะครับ เราไม่ได้ลบอะไรเราก็จะคาไว้แบบนี้นะเขียนทีเดียวครับไม่ต้องเขียนซ้ำครับ หรือถ้าจะเขียนซ้ำก็เอาไปไว้ใน loop ก็ได้ครับ แต่ผมจะเขียนแค่ทีเดียว เราจะเขียนมาถึงตำแหน่ง 85 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ตำแหน่งที่ 86 87 ก็คือเลขของเรานะครับอันนั้นเราต้องไปแก้ค่าที่เราจะเขียนนะครับ อันนี้หลัก10ครับ หลัก10เป็น 86 ครับผม เราจะแก้เป็น 86 หลักหน่วยครับ หลักหน่วยเราจะใส่เป็น 87 ครับ แค่นี้ครับผม ครับ เดี๋ยวลองไป compile แล้วดู ผลครับ
ครับมาดูผลโปรแกรมครับ เป็นไปตามที่เราได้เขียนครับ ก็จะขึ้นสกอร์แล้วก็ตามด้วยคะแนนของเราครับ ผมจะลองกด up ดูนะครับ แจ๋วเลยครับผมเป็นไปตามที่เราเขียนครับผม ลองไปประยุกต์ใช้ในงานครับ จากนั้นเราก็เคลียร์ เรียบร้อยครับ